ให้เสียงภาษาไทยโดยAKIRA172 STUDIO คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เสนอตอนตุ๊กตาที่รัก นี่ได้ตุ๊กตามาแม่เจอบ้านซะแล้ว อย่างนี้ต้องไปแล้วล่ะ ไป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  อู้บ้านใหญ่มากเลย มันทำอะไรของมันวะเฮ้ยมันไหวป่าวะนะผมก็ไม่รู้นี่พี่เบา เอาเข้าบ้านไปแล้วอุ้ยเข้าได้ไงวะเนี่ยแม่ตัวใหญ่กว่าประตูตั้งเยอะเลย เดินไปแล้วเดินไปแล้วว่าผมว่าไงฮะไง ทำอะไรดีนะอ๋อนึกออกแล้วเดี๋ยวฉันมานะเดี๋ยวฉันไปเอาของก่อนนะ มันไปโดนตัวไหนมาวะนั่นน่ะแต่ก็ไม่หนักเท่าไอ้เหี้ยนี่แม่งก็เหวอเหมือนกัน
เฮ้ยว่างๆไม่มีอะไรทำพี่น้องดูทีวีไปก่อนดูมา5 ชั่วโมงแล้วยังไม่เปลี่ยนช่องไหนเลยอ้าวโอ้โหโซดาอย่างนี้ต้องกินซะหน่อยละ
ผมว่ามันอยู่มากจนหลอนแล้วพี่บ่าวเอ้ย
สดชื่นพี่น้องอย่างนี้กว้างทิ้งซะก่อนไม่ใช่ของบ้านกู <laughs> แม่ไปในครัวซะหน่อยดีกว่าพี่น้องแม่หิวแล้วอยากกินอะไรก็กิน เปิดไปเดินตู้เย็นมาเจออะไรบ้างวะเนี่ย กระดาษเพียบแต่ก็ต้องแดกอะนะไม่มีอะไรแดกแล้วช่วงนี้ เจอเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โหของดีอยู่ตรงนั้น อย่างนี้ต้องแต่งตัวสุภาพไปจีบเขาแล้วผมว่าไงน้องสาวพี่เองพี่น้อง
อยู่ไหนนะเก็บไว้นานเกินไม่ได้เช็คดูเจอแล้วกระจกไง เอาล่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วรอก่อนนะ แม่เป็นไงบ้างนะ ไม่นะตุ๊กตาฉัน
นี่น้องสาวเป็นไงบ้างช่วงนี้เหงาบ้างเดี๋ยวพี่ช่วยให้นี่
เฮ้ยไอ้แมลงสาบเวยเลย
บอกก่อนนะพี่รวยหวยเป็นทองก็บอกก่อนนะน้องสาวแม่อยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวว่าลำบากครับพี่เอ้ยเดี๋ยวมึงใครวะนั่นน่ะ
ก็คนที่ซื้อตุ๊กตาตัวนั้นมาไง
เฮ้ยมึงจะมาขัดขวางความรักของกูอ่ะเนี่ยแฟนกูก็บอกก่อน
จะบ้าหรือไงฉันเป็นคนซื้อตุ๊กตาคนนี้มันต้องเป็นของฉันสิวะ
เออนี่มึงคิดว่าเงินมึงซื้อความรักไหนงั้นเนอะนี่คนนี้ของกูเอ้ยบอกก่อน
นี่เอาไหม
ของกูห้ามเจอกันแล้วนะน้องสาวแม่ไม่ทันขาดคำกูพักไม่ทันเลยนะฮะ
เฮ้ยออกมานี่เลย หน่อยแกที่มันดื้อด้านจริงๆ
เยี่ยมแม่งกูไปละพี่น้อง
ไปเลย
ไม่ต้องกลัวน้องสาวพี่จะจัดการเองแน่จริงก็มาดิครับ
เอาตุ๊กตากูขึ้นมาแล้วโว้ย
วิ่งขึ้นบันไดแป๊บนึง
คิดว่าดีๆฉันได้นะ ไอ้เวรที่วางตัวเยอะตั้งแยะ
ไม่ต้องห่วงน้องสาวพี่วิ่งเร็วอย่างกับมาราธอนเอ้ยมาอีกแง่วะมึงอะ อย่างนี้มาสองคนเลยอะ แม่ทำเก่าจริงสองคนอย่างนี้ต้องเจอกูนะหน่อยรอแป๊บนึงนะน้องสาว คิดว่ามึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอนี่ มัดแมงเออ วิ่งแบบพี่ตัวแล้วพี่น้องไปกันแล้ว
เอาตุ๊กตากูขึ้นมา
เฮ้ยเหนื่อยเว้ยเหนื่อยเว้ยเมื่อไหร่จะหยุดตรงนี้เนี่ย
ไม่หยุดกูยิง
เอายกมือแล้วครับ
เดี๋ยวที่สุดก็ได้คือซะละ ไม่นะเอาอีกแล้วเหรอ โอ้ดู ดู โอ้โหบาดตาบาดใจเฮ้ยไอ้แมลงสาบเปรตเอ้ย
อย่างนี้ต้องซ่อนในห้องน้ำแล้วมันคงจะไม่ตามมาหรอกแต่ตามมาคงปวดขี้แล้วทีนี้ ต้องเช็คดูก่อนว่ามีใครหรือเปล่า หมุนกล้อง360 องศาเอาหมุนแล้ว ซูมตากูจะหลุดแล้วมั้ยเนี่ยเอ้ยปลอดภัยสักทีเหลือแค่เราสองคนแล้วน้องสาว
เอาขึ้นมา
โอ้โหโผจะโถขี้เอ้ยไม่ใช่มีเล็บจะทำเก้าอ่ะกูมีที่ตัดเล็บแล้วเว้ยก็มานี่ครับ อ่อนหัดจริงๆนะมึงนะ คนเนี้ยเขาของกูเว้ยของกู
เฮ้ยลองหลายวิธีแล้วยังไม่ชนะมันเลยอย่างนี้จะส่งหุ่นรบของเราไปสักหน่อยแล้ว เอาละไป
ยิงแมงสาบยิงแมงสาบ
เอ้ยโอ้โห
ยิงแมงสาบยิงแมงสาบยิงแมงสาบแล้ว
ไปเลยกำลังเขาได้เข้าเกมเลยแป๊บนึง
ชีพหายแล้วเจอหุ่นยนต์แล้วทีนี้แมงพูดคำว่ายิงทั้งวันเลยว่าไงวะ มึงจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมก็มาดิครับ หัวกูเยอะบอกก่อนแน่จริงมึงก็มาดิ แม่มึงยังไม่หยุดจริงเฮ้ยมันหายไปเนี่ยเมื่อกี้เฮ้ยช้างแมงทีนี้มึงเจอกูละกระต่ายแง่เงาพันล้าง
โดนไปขนาดนั้นต้องเจ็บแน่ๆเลย ทำไมมันเจ็บจังวะ เอาไอ้เวรได้โดนตูดกูทั้งนั้นเลย
ยิงแมงสาบที่ถูกจะลายมาเลย
ไม่นั้นตุ๊กตาของเรา กำลังตกอยู่ในมือของแมลงสาบ ตุ๊กตาตัวนี้มันสำคัญมาก ได้มาตอนวันปีใหม่จับฉลากมาดีแล้วไม่ได้คุกกี้วันปีใหม่ก็บุญแล้ว เฮ้ยป่านนี้ตุ๊กตาเราจะเป็นยังไงบ้างนะคิดถึงจังเลย เป็นยังไงบ้างนะตุ๊กตาเรา เอ้ยบาดตาบาดใจ เอาล่ะทั้งสองคนก็คงจะรักกันนานๆนะเจ้าบ่าวก็รักเจ้าสาวเจ้าสาวก็รักเจ้าบ่าวเอาทีนี้รดน้ำศพได้
เขามีแต่รดน้ำสัง
เอาผมไม่รู้นี่โทษทีพี่เบา ไม่นะเฮ้ย คนนอกงานอย่าไปยุ่งดิวะคนกำลังแต่งงานอยู่ โอ้ยไปเลย เอาตุ๊กตากูขึ้นมากูกลัวตายเลย กูเจ็บคอเนี่ยขอไปขาดกระบุญแล้วมั้งนะนี่เราทำพลือดีอะพี่เบาผมว่าคงปล่อยไปไม่ดีแน่ๆปล่อยไปทำหาเลยแล้วก็เตรียมไปสมุนไปยิงมันเลยสิวะไอเดียเวลิกูดมากพี่เบา เอ้ยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาด้วย เฮ้ยคิดว่าเป็นแมงสาบแล้วเก๋าเหรอพร้อมเลยนะพี่เบายิงเลย fire fire ยิงกันเลยพี่เบา ยิงได้แล้วเอาขึ้นไปโอ้โหไม่ย้อนกลับด้วยเว้ยอยากกระบุงมาแรงมุมมาแรงย่อง89เปล่าวะคนละเรื่องเลยเอ้ยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ทีนี้เรื่องที่เราสองคนแล้วน้องสาวนี่ เมียเธอก็ยังน่ารักไม่เปลี่ยนนะน้องสาวนี่วันนี้ปีแหวนด้วยนะแหวนแบบงบน้อยอะแมลงสาบมานะ
ถ้าสู้ดีๆไม่ได้เรายกทีวีแล้วเดี๋ยวนี้ พร้อมแล้วดีๆ3 2 1ตัดแม่งเลย
และเธอนะจ๊ะคนดี <laughs> เจอ เจ้าสาวกูเจ้าสาวกูเพื่อนเจ้าสาวกูล่วง
ไม่นะตุ๊กตา ตุ๊กตารอก่อนนะอย่างนี้ต้องบินตามสิครับเฮ้ยทำไมยิ่งเดินยิ่งยาวขึ้นวะเนี่ย ไม่นะ เยอะไม่ทันแล้วพี่บ่าวชิบหายแล้วไงเพิ่งแต่งงานมาเมื่อกี้ทำไงดีล่ะเพื่อนกู
ลาก่อนนะที่รักขอบคุณที่ทำความรู้จักด้วยกัน ใช้ข้อมืออีกแล้วกู
เฮ้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยก็พอซ่อมได้อยู่นะ รอหนึ่งนะกูตา อย่างนี้ต้อง ใช้เทปสักหน่อยละ ดูดีเหมือนเก่าเลย เอ๊ะในที่สุดก็ได้กลับมาสักทีแล้ว <laughs> รอตั้งนานนะ มาดูทีวีกันเถอะ
ไอ้น้องสาวแม่คนที่ไหนวะน้องไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
พี่บ่าวมาเราอีกแล้วนี่
เอามาตีหัวมันทีดิ
ให้เสียงภาษาไทยโดยAKIRA172 STUDIOนะครับ หากมีการพากย์ที่ไม่สุภาพหรือประการใดขออภัยด้วยนะครับ และคงจะทำOGGYแค่ตอนเดียวนะครับผมตอนนี้ผมไม่ทำแล้วนะครับเดี๋ยวคนโดนแบน เพราะฉะนั้นเนี่ยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผม เอาละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไซโยนาระสวัสดีครับ